สวัสดีครับวันนี้อยู่ใน Ark Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมา จับ Diplodocus นะครับ เป็นตัวที่ช่วยเรา Tank ได้ดีมากนะ แต่ว่าโปรแกรมอัดผมมันก็ เป็นอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้นะครับ คือมันปิดให้ผมอัตโนมัติอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้อง ปิดเปิดบ่อยๆนะครับ นั่นไงผมเจอ Diplodocus แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะหาที่จอดนกนะ โอเค ตรงนี้น่าจะใช้ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาจากนกเรียบร้อย ผมจะทำการยิง Diplodocus จากตรงนี้ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า แต่ผมใช้เป็นปืนล่อมันก่อนแล้วกัน อืม โอเคนะ ตอนนี้มันสลบแล้ว แล้วธนูผมก็หมดกระทันหัน ผมนึกว่า ผมจะไม่ได้ จับมันแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ ผม ทำให้มันสลบเป็นที่เรียบร้อย ก็จากคลิปที่ผมอัดไปหลายๆคลิปที่แล้ว ไม่ก็มี คนแนะนำผมว่าให้ทำยังไงนะครับถึงจะจับเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอนานอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆนะ โอเค แต่ว่า เราต้องมาโฟกัสที่ Diplodocus ก่อน แล้วตัวนี้ก็ หางเป็น ตัวที่หางยาวมากๆเลย โอเคนะครับ งั้นผมจะตัดไปตอนที่มัน ได้แล้วเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ ตอนนี้มันผมว่ามันน่าจะหิว ได้ที่แล้วนะ ผมจะทำการยัดยา เอ้ย ยัดเบอร์รี่เข้าไป ให้มันเลยนะ โอเค มันขึ้นมาก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้นะว่าค่าความ หิวมันจะ ไปถึงตอนที่มัน taming เสร็จได้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้ โอเค แต่มันเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาแล้วก็ยังดี โอเค มันอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พา Diplodocus กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือที่ผมอาจจะไม่ให้ดู อาจจะเป็นเพราะว่ามัน มัน เอ้ย มันเป็นเพราะว่า มันโปรแกรมอัดผมมัน เป็นอะไรไม่รู้นะ ผมก็เลยไม่ให้ดู นี่แล้วผมก็มี มีม้าด้วย ซึ่งเป็นม้าที่ผมจับมาเพื่อทำ quest นั่นแหละเออ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ